วัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีเอกลักษณ์งดงามไม่เหมือนใคร วัดตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ ไม่ไกลจากตีนดอยสุเทพ อยู่บริเวณหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และอยู่ไม่ห่างจากย่านฮิปของนักท่องเที่ยวย่านนิมมานเหมินท์มากนัก บริเวณอุโมงค์เป็นอาคารก่ออิฐรูปสี่เหลี่ยม ภายนอกมีมอสปกคลุมเป็นพรมสีเขียว มีทางเข้าออกสี่ช่อง แต่ละช่องเดินติดต่อกันได้ทั่วถึง ข้างฝาผนังด้านในอุโมงค์เจาะช่องสำหรับจุดประทีปให้เกิดความสว่างเป็นระยะ บริเวณอุโมงค์ช่วงแรกจะมีพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล ทุกวันนี้วัดอุโมงค์กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาเดินทางมากราบไหว้และปฏิบัติธรรม รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติต่างศาสนาที่ต้องการมาชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่
วัดอุโมงค์หรือสวนพุทธธรรม ตั้งอยู่ที่ถนนสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี้สร้างขึ้นในสมัยพญามังราย ราวๆปี พ.ศ. 1839 ซึ่งถ้านับถึงวันนี้ก็ราวๆ 700 กว่าปีแล้ว ต่อมาพญากึนนาทรงสร้างอุโมงค์ขึ้นที่นี่เพื่อให้พระมหาเถระจันทร์ใช้เป็นที่วิปัสสนากรรมฐาน กำแพงภายในจึงเป็นหลายช่องทางเดินทะลุกันได้ รวมถึงยังมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่มีความเก่าแก่อยู่ในอุโมงค์อีกด้วย นอกจากนี้วัดอุโมงค์ยังมีสถานที่สำคัญๆอื่นๆ ซึ่งแบ่งเป็นหลายส่วนด้วย เช่น เสาหินอโศกจำลอง หลักศิลาจารึก บันไดเจดีย์ ใครที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ต้องห้ามพลาด แวะสักการะทำสมาธิและชวนเที่ยว ความสวยงาม ความร่มรื่น รับรองว่าจะได้รับพลังงานดีๆ มีจิตใจที่สงบกลับไปอย่างแน่นอน
ตรงนี้จะเห็นเจดีย์เมืองเก่าของเราแต่ก่อนโอปป้าชาชินจะเซโอระวังตกน้ำได้เล็กน้อยย่างว่าพี่ย่างว่าพี่
เราก็หนาก็ไปให้หา ที่หลับฝันกลัว
โอปป้า 사진
나 밑으로 가지 마. 좀 떨어져.